สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Non diy นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวระบบปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำอัตโนมัตินะครับทำอัตโนมัตินะครับ ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ลงแบตนะครับพอดียังไม่ต่อเข้าแผงครับต่อชาร์จนะครับแต่ก็ลอง test ได้ มาดูนะครับ ก็หลักการทำงานก็ นะครับดูดนะครับดูดน้ำขึ้นมาครับ6หุ่นนะครับท่อ6หุ่น แล้วก็จะมี ช่องเติมนะครับ นี่ครับ เติมน้ำแล้วก็ปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม DC นะครับ DC 12 โวลต์นะครับของโอซาก้านะครับ ก็ตัวนี้ไว้ดูดน้ำมัน ดูดน้ำก็ได้นะครับ แล้วก็ มานี่ครับขึ้นมานี่ตัวนี้ปกติแล้วมันจะมีสวิตช์แรงดันนะครับ จะมีวาล์วไอตัวเกลียวนะครับแต่พอดีไม่มีก็เลย เอาแม่งทั้งปั๊มนี่แหละยืมก่อน เอามาใช้ทั้งปั๊มเนี่ยใช้แค่ส่วนนี้นะครับแล้วก็สวิตช์แรงดันส่วนปั๊มไม่ได้ใช้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับนี่ต่อมานี่นะ แล้วก็จะมีบอลวาล์วนะครับแล้วก็ระบบแอร์เวย์นะครับ2ตัว แอร์เวย์2นิ้ว1.50 เมตรนะครับ ออกมาเป็นลดเหลือ4หุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแรงดันน้ำนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับตอนนี้ปั๊มตัดไปแล้ว ผมปิดวาล์วแล้วตัดแล้วนะครับ อันนี้ส่งไกลไปประมาณ 6-70 เมตรนะครับนั่นไปถึงห้องน้ำนู่นนะครับ แล้วก็ในบ้านอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะ แรงดันจะได้ไหมจะขีดก้นได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรา test ระบบเปิดนะครับแล้วก็ตัดนะครับ เปิดวาล์ว เอาน้ำไม่ไหลแล้วเดี๋ยวเปิดไปทางนี้ก็ได้ พอดี เอา แรงดันในระบบแน่นแล้วนะครับ ไม่เป็นไรช่างมัน เดี๋ยวปิดฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวเราไป test ข้างบนฝั่งนี้ก่อนนะครับ เปิดไว้เลยก็ได้ ขออนุญาต pause ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ จะมีก๊อกน้ำ1ตัวแล้วก็ชักโครก1ตัว มาดูแรงดันเปิด โอ้ แรงเลยนะครับนี่ ฟังเสียงปั๊มนะครับปั๊มทำงานแล้ว ผมปิดแล้วนี่ผมปิดแล้วปั๊มทำงานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะครับขีดก้น นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่ง 6-70 เมตรนะครับว่า จะใช้ได้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต stop ไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับ มาต่อกันนะครับนี่ เอเวนะครับประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราจะเดินตามท่อไปเลยไปดูแรงดันน้ำนะครับ อันนี้ใช้ท่อ4หุ่นนะครับ จาก6หุ่นลดเหลือ4นะครับเดินมา นี่ห้องน้ำอีกที่หนึ่ง อันนี้อยู่ไม่มีไฟฟ้านะครับใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จลงแบตมาเก็บไว้แล้วก็ ทำเป็นปั๊มอัตโนมัตินะครับเพื่อ จะใช้ห้องน้ำนี่ครับห้องน้ำของเรา นี่ก็จะมี ขีดก้น แล้วก็นี่เดี๋ยว test ก๊อกก่อนนะครับ นี่แรงเลย โอเค มาดูตัวฉีดนี้นะฉีดนี่เราดู โอ้ โอ้ถือว่าแรงใช้ได้แล้วนี่ นี่ครับแรงนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ ถ้าเราใช้ไอตัว อินเวอร์เตอร์แปลงไฟมาเป็น AC นะครับ ผมว่ามันจะกินแบตเยอะนะครับสตาร์ทมอเตอร์แต่ละที กินวัตต์ไปประมาณ 5 เท่านะครับแล้วสตาร์ทตัดบ่อยๆนะครับมันก็กินเยอะครับเรื่อง ทำแบบนี้จะดีกว่านะครับโอเคนะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะต้องการเอาไปทำนะครับ อยู่โคกหนองนา หรือว่าอยู่ในป่าที่แบบอยากใช้ห้องน้ำ ที่แบบต้องการ โดยที่แบบเราไม่ต้องมารอเปิดปั๊มเราใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ ประยุกต์ใช้นะครับก็ ถูกใจยังไง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคอมเมนต์ได้นะครับสอบถามได้นะครับก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ